ครับ โอ้
อ้าย
ย
อุ้ยเห็ดปวกยังนี่เห็ดปวกใหญ่บ่
พวกนี้
อุ้ยได้งัดเลย ปาด
อืม ครับครับครับ โอ้ดู
นี่จ้ะ
ครับ โอ้ดูขา อุ้ยขามันครับขาขาก็เลยกินแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
ดอกก็จะได้ครับ
แต่ค่ะ ก่อนขึ้นไปหาเห็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้มาปะกัน เพราะเฮ็ดดินเฮ็ดรวมทั่วไปเนาะสแนทเนาะ
เหมือนเดิมนะจ๊ะจอบจนกว่าเห็ดยังสิออก
เหมือนเดิมครับ ครับเฮ็ดผึ้งเฮ็ดอย่างจะออกก็ ฝนตกตะคืนนักครับ
นะจ๊ะ จ้ะ วันนี้ก้อนเขาปลาตอนนี้ นี่มานำเสนอแล้วจ้ะ
ครับผม
วันนี้แดดออกแห้งๆต้องทาป้องกันเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
จะทำให้หน้าชุ่มชื่น
ครับผม กันแดดกันฟ้าเนาะครับผม
ป้องกัน จ้า จ้ะ มาเมืองไกลๆจุฬาเซรั่ม
อ่า ครับผมจุฬาเซรั่มครับ
จ้า
ท่านใดสนใจก็พิมพ์เข้ามาสนใจเนาะครับใต้คลิป คอมเมนต์ได้ครับผม
จ้าใส่ดีบอกต่อด้วยจ้ะนี่ใส่ประจำเลย
ครับผม สแนทใจมาหลายเดือนแล้วเนาะเกือบปีแล้วก็เนาะ
โอ้ปีที่แล้วแล้วแต่ปีนึงแหละจ้ะนี่
ครับผม ครับ ครับผมใช่ดีครับ
ใส่ประจำหนาติดแป้งดีเนาะจ้ะเนาะเวลาเขาทาแป้งทาหยัง
ครับผม ครับ ครับผมท่านใดก็สนใจอย่าลืมเลยนะครับสนใจสนใจพิมพ์เข้ามาสนใจเนาะ
จ้า
ใต้คอมเมนต์ได้ครับ
จ้า
ครับผม
จ้ะวันนี้ป้าแนบ่ใส่ก็จะพาไปลุ้นเก็บเห็ดนะจ้ะ
ครับผม
ไปลุ้นในกันมื้อนี้เห็ดหยังสิเกิดแน่
ครับผม
ฝนตกแห้งคืนเนาะ
แดดเริ่มออกแล้วเนาะ
จ้า
ครับ อืม มามานะครับ
จ้ะตอนนี้ขึ้นมาอุ้ยมื้อนี้พ่อเห็ดเพิง
ครับ
ดอกแรกแหกหมานเลยเนาะ
เห็ดเพิ่งอยู่นะนะ
เห็ดผึ้งกาแฟจ้ะนี่
โอ
สีข้างในมันคือกาแฟเนาะ
้ ครับ
จ้ะ เห็ดผึ้งข้ามจ้ะอันนี้
โอ้จีกำลังงามเนาะ
เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ไปก่อนดอกน้อยไว้ก่อน
ครับค่อย ครับ อืม
อ้าวจ้ะ
มันมันนะดอกแรกครับ
หมานหมานเด้อ
กอแดงหลวงครับ
กอแดงมาแล้ว
อืม
คือมีดอกเดียว
อืม
จ้ะ เห็ดอันนี้ชนะเลิศ ว่านเป็นหนึ่งแสบอยู่เนาะว่าใช่บัวใครขึ้นมันมันแต่เฟื่อนน้อยๆนี่จ้ะแต่พอถึงกับหลายเนาะ
ครับ ล้ำอยู่ครับ ครับ ดอกก่อนครับ
ดอกบักง่ายหนึ่งจ้ะเนี่ย
อืม
นี่สัญญาณที่ดี
ครับ
เห็ดผึ่งหยังจ้ะนี่เด้อ เห็ดผึ่งเขาบ่ เห็ดผึ่งเขาจ้ะนี่
เข้าขาไงล่ะอ๋อ
อืม
ครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มเห็นแล้ว
อ่า อืมเห็ด
ป้าดพี่น้อง
ต้อง คือขนาดเนาะ
เคยเคยเห็นเห็ดดังว่าดอกใหญ่ป้านนี่บ่จ้ะเนี่ย
โอ
ป้า
้
ด ปาดติท่อเลยแบบนี้นะ
อืม
โอ้ ดอกใหญ่แห้ง
ครับ
จ้ะนี่
ขาเน่า
แม่งก็กินดีดี
ครับ
มันบ่เฟือนทางอีสานเลยจ้ะสาวแนนซิมแล้ว
ครับ
ทางอีสานบ้านสาวแนนนะเห็ดอันนี้มันจะหึ่นกว่า อันนี้บ่หึ่นเด้อจ้ะเด้อมันขึ้นนะ
ครับ
มันก็เฟือนน้อยๆอยู่ อีกดอกนึงจ้ะนี่ ท้อมันจะดอกใหญ่ๆ มีเจอหน้ามอมหน้าหวานอยู่จ้ะ
นักขาว
แมนคือเพิ่นว่าแล้วจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันดังงัวแซ่บกว่าเฮ็ดอันนี้อีกจ้ะนี่ เฮ็ดขาวมันจะมีรสจืดเนาะ
ครับ
นี่บ่มีรสชาติอะไรเลยจ้ะมันจืดจืด ดอกสีม่วงยังมีอยู่จ้ะมื้อนี้เนาะ
ครับ นี่ดอกครับ
มีสีส้ม ดอกนึง มาแล้ว
อืม
ตูมกำลัง ดอกกำลังงามๆเนาะ
ครับ สองดอกสี
สีงาม อันนี้บ่แม่นเห็ดขาวเลยจ้ะสีเป็นนวลๆเนาะ
ครับ
เห็ดหนามหมอยชนิดนึง อันนี้มันนี่อันนี้ดอกนี่ออกหลายเนาะ
ครับ
ดอกบานยังแข็งอยู่
สี
มันจะเป็นสี
ทั้งบานทั้งตูมครับ
จ้ะ
สีม่วง
สีม่วง ตูมหน่อยๆสองตูม นี่บ้านของงามเนาะ
สองดอก บาน
โอ้ยเกือบตะตาทับ
ครับ อืม อืมสีงามครับ
ดอกตรงนี้เนาะนี่จ้ะ นี่จ้ะบ้าน เอาไปเห็ดสมเนาะจ้ะเนาะ
ครับ ต้องขาวอยู่ครับ
จ้ะ
โอ้
อันนี้จะได้นี่
โอ
โอ้้ย
ขาต่ำก็อย่างนี้ นอนเกิดกัน นั่นนอนเกิด
โอ้ยดอกว่าไงนึงจ้ะ
ครับ
นี่เห็ดน้องเหลืออันนี้ดอกไงเนาะ
โอ้มีสองดอกกันนะครับ
โอ้จ้ะนะ อ่าพันนี่พันดอกไง
อืม ครับ
มีหลายชนิดหลายพันธุ์เนาะ
ครับ ปุ่นปุ่นสาเน็ต หันเฮ็ดละโงกบ่ปุ่น
วันนี้
โอ้
จะล่างมาให้ดังเหรอ
นี่ครับโอ้
ห่อเฮ็ดละโงกก็จ้าบัดนี้ อ่ายางงามเลย
โอ้ย อืม จัดการ
ละโงกดงเนาะ
ครับ
เปิดโทษขายังเสาทรเลขนี่
<laughs>
<laughs> ยังขานางเสาไทยนี่จ้ะเนี่ย
อืมขายาว
ประกวดนางสาวไทยได้เลย
เม็ดขาว
เดี๋ยวเฮ็ดนี่เริ่มไหวแล้วเฮ็ดผึ่งสิมาแล้วเนาะ
ครับ
ว่านเก็บอยู่เลยกวาดพร้อมไม่เห็นจ้ะนี่
ครับ อืมสามดอกเรียงกัน
ป้าได้ก็ออกแบบนั้นเนาะป้านี่ก็ออกเฮ็ดแบบนี้จ้ะนี่
<laughs> ครับ อืม
ดอกหน่อย
อืมครับตูม
ตัวบุญดินขึ้นมา โอ้ยขา
อืม
เครื่องตาล่ะ โอ้
โอ้ดีครับเป็นไง
จุ่มเพิ่น
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
น่าฮักขนาด นะ
นี่ ดอกหนึ่ง คนละสีกัน
ไม่เห็น คนละยี่ห้อเนาะ
จ้า
<laughs> ยี่ห้อนี่
ตระกูลเดียวกัน
ครับ
แต่คนละสี
ปุ่นปุ่นปุ่น
โอ้นั่น เห็ดหนังปลาดุกตัวนั้น อันแบบนี้เห็ดเขาเอิ้นเห็ดหนังปลาดุกตัวนี้
อืม
โอ
โอ้
ย
้
ดึงบ่ขึ้น
คล้ายๆเห็ดถ่านเนาะ
คล้ายๆเห็ดทาน อันนี้เป็นเห็ดกอหน่อยนะจ๊ะกอเหลืองกอขาวเขาเอิ้น
ดอกบานครับ
ว่างคือสิจุ่มเนาะ เขาหาไปเห็นจ้ะเนี่ย ใบใหม่มันเหลือง เอ้ยใบใหม่มันเหลืองหมดเลยใบใหม่มันถม
เฮ้ยอันดอกกัน
แดดละแดดละฝนจะตกแล้วแต่นี่ยังเปียกพื้นอยู่เนาะ
ครับ ครับ
อันนี้แดดออกแล้ว
อืม อืมสนิทดอกจัดงามเนี่ย้
โอ ย
ต้องอืม
สะอ่อนคักเด้จ้ะ โอ
อืมจี้มันก็จัดเหมาะครับ
ย เดี๋ยวเห็นหน้าเลยอีกจักหน่อยแต่เพิ่นออกได้หลายนี่จ้ะเนาะ
ครับ
นี่มันหัวหัวดูอยู่เนาะ ทุกเทื่อเดือนเพิ่นจ้ะกันยาสิออกหลายเนาะ
อืม ครับ โอ้เนี่ยก็จัดเหมาะเลยนะ
เนี่ยมึงแต่ มึงแต่จุ่มเพิ่นเอ้ย
โอ้ ยอยู่มีหลายๆเนาะงามครับ
จ้ะ หน้าแหล่หน้าม่อม
อืมครับ อืมเห็ดปวกมีหมูเนาะ
ยังคือมีดอกเดียวตัวนี้ ไม่ได้งัดในวันนี้
อืม
วันนี้เอาของงัดมา
อืม อืมครับ ดอกงามเลย
นี่เห็ดน้ำแป้ง
ครับ
ขายาวขนาด คือจะได้ดอกเดียวหรอวะเนี่ย
ดอกเดียวกันเนาะ
นี่จ้ะดอกนี้แข็งงาม
อืม ครับ อันนี้เน่าเนอะ
ฝนก็ตกใส่แล้วจ้ะเนาะเลยยุบไว้
ในดอกเดียวครับ นี่
ได้จังดอก
ขามันดีแล้วเนาะ นี่ก็
ได้แต่ดอกจ้ะ
<laughs> ขาแมงกินครับ อ่ะนี่ดอก สี อืม
เห็นดอกเดียวเนาะ
ครับ ออกโดดโดดดอกเดียวครับ
เลยยัก
อืม
นะดอกนะ อันนี้ก็บ่มีหมู
<laughs>
แดงน้ำหมาก
สีเดียวเนาะ
สีเดียวจ้ะเห็ดน้ำห้อยน้ำนวล
เฮ็ดเฮ็ดไงนี่
หมานะคะ
<laughs> โอ้เห็ดปวกเห็ดปวกครับ
หมาหมาหมา
โอ้
ไอ้
ย
อุ้ยเห็ดปวกยังนี่ เห็ดปวกใหญ่บ่
พวกนี้
อุ้ยได้งัดเลย ปาด
อืม ครับครับครับ
เต็มตาแท้
อืม
นี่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 
โอ้ ครับ
คนหมาน
เสียงมันมาเนอะ
คนหมานคนหมาน
อืม
ตัวงามนึงจ้ะนี่ โอ้เด็กงานเฮ็ดปวกในเขาอยู่ <laughs> งัดบ่เป็น
อืม
อืม
เออนะครับ อืม
นี่มันเหมือนจะออกเนาะ
ครับ
ลายมือแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ปึ้งครับ ปึ้งแล้วเป็นงองๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
แมงกิน
โอ้ ขา
โอ้ยขา
ขา
คือสิหวานค่ะจ้ะนี่
ขาพอแสบเนาะ ครับ อืม
ขา ขาใหญ่ขาหลวงเนี่ย
อืม ครับโอ
โอ้
้
ย
ครับ
ไปปิ่งตามปนนี่คือสิหวานคัก
ครับ โอ้ขนาด ปล่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นนี้เนี่ยครับ
ค่อยๆค่อยๆมันแค่ออกมาจ้ะจ้ะ
อืม
โอ้มันมีเป็นมูอยู่ตลอดเนาะ
โอ้โอ้
โอ้ย
ครับ
หาเห็ดจังได้จังโผดโผ
ครับโอ้
มื้อนี้เอาเสียมมาออกงานถือมือค่ะ
ครับ อืม อืม
อืม
แมงเขาลูกกินเนาะ
อืม
ของแสบครับ อืมครับ
ไปตัดก่อนได้จ้ะ มึงแนมลงมาเห็นสองดอกนี่จ้ะนี่นี่ขาวๆนี่
ครับ ครับ
เจ้าเนี่ยโดดลงรถเลย
<laughs>
<laughs> อะไรแวบๆหมด
อืม อืม
นี่ฮะ
ครับ อุ้ยดอกนี้จะเหมาะสมบูรณ์ครับ แมงเจาะ อืม โอ้ดู
นี่จ้ะ
ขาใหญ่จังเลยว่ะโอ้สองดอกเป็นงามเลย
โตขา
คุณเห็นดอกนะแค่นั้นคุณนะ
ป้าไห อุ้ยนี่นี่ก็มี
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
ค่อยๆเคลียร์ไป
ครับ อื
นี่จ้ะ
มดู โอ้ดู ขนาด
ดูเต็มตาเดี๋ยวค่อยเลี้ยงไหม
เต็มนะ ครับ มันจีๆตรงนี้ครับเนาะ
หากำลังสิออกเนาะ
ครับ
ตีบ่จ้ะตีกันนี่ ออกมองนี้นะเห็ด
อืม อืม
โอ้ย
กำลังชัดแล้ว
ปวกไงปวกหลวงมานี่ หมานหมานมือนี่ หมานเลยงานเฮ็ดปวกมือนึงนี่งานดอกเดียวดอกเดียวเนาะจ้ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วเราจะไปเฮ็ดจะได้กินหรอบ่ใช่
ยำครับต้มยำครับ
เอาต้มยำบ่
ครับ อืม
ยำแบบคนเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
โอ้นี่ครับหมานเนาะ
เก็บไปปวกหมูนี่จ้ะ
เห็ดปวกเห็ดปวกเขานี่โอ้ดอกกำลังงามๆครับ
เอาลงเรียงเมืองขาเห็ด
ครับ
อ้ายเห็ดปวกเอียงจะนี่คือขาใหญ่ขาหลวงคักแท้
นี่ครับ ครับ
เดี๋ยวเด้อ มึงบ่ใช่มึงก่อนนี่
ทิ้งดู โอ้ขา อุ้ยขามันครับขาก็เหลือกินแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
ดอกก็จะได้ครับ
แต่ขากะ
นี่
ทรงใหญ่นะจ๊ะวันนี้
ครับอืม
วันนี้เอา จะงามบ่งามนะจ๊ะแบบนี้งาม
ครับ <laughs>
มีแบบสูเน้นไม่ไม่เน้นสวยเน้นทรงอันนี้
ครับ ครับผม
จ้ะใหญ่ค่ะ
ครับ ลองเสาะเห็ดผึ้งต่อเนาะทางหน่อยครับ
จ้ะ หมาเห็ดปัวงูหนึ่ง
ครับ สรุปผลงานของเราครับวันนี้
จ้ะ
หมานเห็ดปวกครับส่งท้ายเนาะ
ป้าด <laughs> กำลังขี่รถว่าสิมาเมืองนี่แหละเนาะจ้ะเนาะปลานี่
ครับ ครับ
อันนี้มามาเมืองปลานี่ก็ยังบ่มีเนาะ
ครับผม
ยังบ่ออกอยู่จ้ะนี่มองเขาเคยเก็บเห็ดผึ่งเขาใหญ่นี่เนาะ
ครับ
ก็เลยมาพอเห็ดปวกจ้ะ
<laughs> โอ้โหเอามาสมความใหญ่
มามาเมืองมาจอดรถเมืองว่าเออเห็ด
โอ้นี่ครับ
เห็ดผึ่งเฮาเป็นจะไดเนาะ
ดอกงามๆครับขาใหญ่ๆ
<laughs> นี่จ้ะทรงไม่สวย
อืม
แต่ว่าเน้นทรงใหญ่อะเนาะ
อืมครับ ครับผม
อันนี้ใหญ่จริงๆเลยจ้ะเนี่ย กำ
ครับ หมานอยู่ครับวันนี้เนาะ
จ้ะ
ครับหมานเห็ดปวกหมานเห็ด
มันเห็ดดินเห็ดปวกเนาะ
ดินด้วยครับ เห็ดดินได้มาเกิงตา
ได้งัดน้ำเพิ่นล่ะจ้ะ
ครับผมได้งัดละสนัด
ได้จับได้บายอยู่เห็ดปวก
ครับผมครับวันนี้ก็ ลาปีลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองกันเนอะนะครับ ไว้ชมกันใหม่คลิปใหม่ๆวันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยเนอะนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่าเอาเห็ดไปยำเนาะนะ
จ้า
คนไปยำครับ